ตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Nine of Wands Ace of Cups เป็นคนที่เคยตั้งกำแพงกับคุณนั้นนะคะ เป็นคนที่เคยผลักไสความรักของคุณนะคะ เป็นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำจากความรักนะคะ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไร เขาเป็นคนที่ผลักไสและเป็นคนที่ปิดกั้นความรักจากคุณค่ะ เป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจและเป็นแบบนี้